วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของประกันชีวิตมีกี่ประเภทนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าประเภทไหนเนี่ยเหมาะกับลูกค้ายังไงบ้างนะคะ ประเภทแรกนะคะคือประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาค่ะ ประกันแบบนี้นะคะจะเน้นความคุ้มครองสูง คุ้มครองในชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะ อาจจะเป็น สิบทับสิบ ห้าทับห้า สิบห้าทับสิบห้า อันนี้จะเน้นความคุ้มครองที่สูงนะคะ แล้วเบี้ยเนี่ยจ่ายเพื่อแลกกับความคุ้มครองนะคะ เป็นเบี้ยประกันที่ไม่ได้คืน ตัวนี้ตอบโจทย์กับใครบ้าง อย่างเช่นหัวหน้าครอบครัวนะคะ หรือผู้ที่ต้องการมีประกันชีวิตที่วงเงินค่อนข้างสูงนะคะ ก็จะเลือกซื้อในส่วนของเทอมก็ได้ สองนะคะ ก็คือแบบตลอดชีพค่ะ แบบตลอดชีพเนี่ยคุ้มครองตลอดชีพเลย อย่างเช่น เก้าสิบ ปีหรือ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ ตรงนี้จะเป็นประกันแบบตลอดชีพ หรืออยุธยามั่นคงนะคะ แปดสิบห้าทับ เอ็กซ์ นะคะ อันนี้ก็อยู่ในส่วนของตัวตลอดชีพเหมือนกัน ตัวนี้จะเน้นความคุ้มครองที่สูงนะคะ ชำระเบี้ยตามกำหนดระยะเวลา อย่างเช่น สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปีแบบนี้ค่ะ แต่คุ้มครองไปถึงตลอดชีพเลยค่ะ ตัวนี้จะเน้นความคุ้มครองสูงนะคะ แล้วก็จะเหมาะกับประกันชีวิตที่แบบแนบกับสัญญาประกันสุขภาพก็ได้ เพราะว่าเราต้องการความคุ้มครองที่แบบยาวไปถึงตลอดชีพเลยนะคะ แล้วก็ซื้อพ่วงประกันสุขภาพแบบนี้ก็จะเหมาะเหมือนกันนะคะ หรือถ้าใครอยากได้ทุนประกันที่สูงนะคะ ให้กับหัวหน้าครอบครัวหรือเจ้าของกิจการ ก็สามารถเลือกประกันแบบโฮไลฟ์นี้ได้ แบบที่สามนะคะ คือแบบสะสมทรัพย์นะคะ แบบสะสมทรัพย์เนี่ยคุ้มครองชีวิตและเหมือนการออมทรัพย์ไปด้วยนะคะ เพราะว่าผู้ที่เก็บเงินเนี่ยจะต้องการเก็บเงินที่แบบเป็นระบบแล้วก็ระยะยาวนะคะ เมื่อครบกำหนดสัญญาเนี่ยเราก็จะได้รับเงินคืนพร้อมเงินปันผลบางส่วนที่บริษัทเขานำไปลงทุนแล้วมาปันให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เขาเรียกว่าประกันสะสมทรัพย์ แต่ระหว่างการที่เราเนี่ยออมเงินเก็บเงินไปด้วยเนี่ยมันก็จะมีความคุ้มครองในเรื่องของประกันชีวิตด้วยควบคู่กันไปนะคะ แต่ว่าจะเป็นระยะสั้น ถ้าใครต้องการที่ทุนประกันสูงตัวสะสมทรัพย์เนี่ยก็ไม่ค่อยจะแมทเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะเก็บเงินไว้เพื่อเกษียณ หรือจะเก็บเงินไว้เพื่อทุนการศึกษาบุตรนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะกับลูกค้าในประเภทนี้นะคะ แบบที่สี่ค่ะ เป็นประกันแบบบำนาญนะคะ บำนาญเนี่ยก็จะคุ้มครองชีวิตนะคะ แล้วก็ในส่วนของการมีรายได้ก็คือเหมือนการวางแผนเกษียณในอนาคตนะคะ เมื่ออายุหลัง หกสิบ ปีไปแล้วเนี่ยคุณจะมีชีวิตแบบไหน ไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะ ซึ่งประกันชีวิตในส่วนของตัวบำนาญเนี่ย มันจะตอบโจทย์โดยเฉพาะสำหรับคนที่วางแผนเกษียณเลย อาจจะรับเงินเป็นบำเหน็จ หรือจะรับเงินเป็นบำนาญหลังอายุ หกสิบ ไปแล้วนะคะ ปีที่ หกสิบเอ็ด รับหนึ่งก้อน ปีที่ หกสิบสอง รับหนึ่งก้อน ปีที่ หกสิบสาม รับหนึ่งก้อนแบบนี้ค่ะ มันจะสามารถที่จะวางแผนในเรื่องของการเกษียณได้ นะคะ และอีกอย่างก็ยังมีทุนประกันคุ้มครองชีวิตด้วย และยังสามารถลดหย่อนภาษี สองแสน หลังได้อีก อันนี้ทุกคนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ห้า ประกันชีวิตแบบควบการลงทุนนะคะ หรือเขาเรียกว่า Unit Link นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เงินบางส่วนไปลงทุนแต่ได้รับความคุ้มครองด้วยนะคะ ซึ่งเป็น สอง ส่วน อันเนี้ยเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนตรงเนี้ยจะตอบโจทย์กับใคร บางคนเนี่ยอาจจะชอบในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของกองทุนนะคะ แต่อยากได้ความคุ้มครองประกันชีวิตควบคู่ไปด้วย พี่อุ้ยก็จะแนะนำในส่วนของประกัน Unit Link นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ เราได้เรียนรู้ประกันทั้งหมด ห้า ประเภทนะคะ อยู่ที่ว่าประเภทไหนจะเหมาะกับลูกค้าเราอย่างไร เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อจะได้ทราบนะคะว่าประกันแต่ละประเภทตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยมันตรงโจทย์ไหม และเสนอแผนไหนให้กับลูกค้าได้ ในคลิปต่อๆไปนะคะ เราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในหลายๆขั้นตอนนะคะ